สวัสดีครับผมสุริยาแท็กเตอร์อำเภอเขาชะเมานะครับวันนี้ก็มีรถไถ คูโบต้า L3001dt นะครับเป็นเครื่อง30แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบ คันนี้นะครับเป็นชุดตักนะครับ แล้วก็มาพร้อมหาหลังระบบไฮดรอลิกดี ข้างหน้าข้างหลังเลยแล้วก็เครื่องยนต์ก็ดีนะครับเครื่องยนต์ดีไม่มีไอน้ำไม่ดันนะครับ ตัวนี้มันไม่ใช่พวงมาลัย power เท่านั้นนะครับ ชุด control ดีมากครับระบบเกียร์แน่น PTO ใช้ได้คือเอาไป ตัดหญ้าก็ได้นะครับตัดหญ้าได้ไถที่ได้ตักทรายตักหินตักดิน หรือจะตักในเล้าวัวเล้าเป็ดเล้าไก่ได้หมดนะครับตัก มูลสัตว์นะครับได้ ตัวนี้เครื่องดีนะครับเผาหัวที่เดียวแล้วสตาร์ทติดเลย เดี๋ยวผมจะสาธิตตักหินกองนี้นะครับ ตักหินกองนี้ไปถมทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ หลุมที่ตักนะครับ เดี๋ยวลองยกดูครับ เครื่องดีครับ ยกไฮดรอลิกนี่ไม่มีหลอกเครื่องเลย ส่วนอันนี้นะครับเป็นรถที่อเนกประสงค์มากเลยนะฮะสามารถไถได้นะครับ แล้วก็ ตักดินดันดินเนี่ยอย่างที่ผมสาธิต ตักดินกองเนี่ยฮะมาถมทางเข้าบ้านผมเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะครับ เครื่องกำลังดีมากเลย ก็สนใจติดต่อนะครับที่เบอร์โทร 0902140673 นะครับ ที่ผมขายรถไถอยู่ผมอยู่อำเภอเขาชะเมานะครับ จังหวัดระยอง เดี๋ยวผมจะลง YouTube แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เป็นพ่อค้าตัวน้อยๆนะครับ ขอบคุณครับ